สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับผมเอเชียอีสานครับ วันนี้ก็พามาหารอยยิงปลาที่เรารับพี่น้อง หลังจากที่ หนาวมาบางสองอาทิตย์แล้วครับ หนาวมาสองอาทิตย์ <laughs> บ่ได้ออกล่าทางใดครับลมก็แห้งอากาศก็เย็นครับ มื้อนี้ก็เป็นช่วง อุ่นๆในจังหน่อยครับ ก็เลยมาเลาะหายิงปลาให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาก็ แถวๆ เอ่อตีนผู้คือเก่าครับแถวเขื่อนเอ่อห้วยพุ่งนะครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวไปหาย่างเลาะเบิ่งไม้กันครับประทาพ่อฝูงปลานิลปลาหยังครับ ไป นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแล้วครับพี่น้อง ไป ย่างกันไปทางในหมดแล้ว ไม้ก็ มีแต่หม่องงามๆนะครับ แต่หม่องนี้เป็นได้ขึ้นครับพี่น้อง นี่ นั่งง่ายเลยจักหน่อยครับบ่ได้ขึ้นยากครับ ไปผม พอมองครับพี่น้อง โอ้แง่งนี่ก็ เบื้องนี่ก็เป็นปลาเขาดีครับ ผมได้ขึ้นเลยครับพี่น้อง นี่ก็ยังไม่ห้อยคนขึ้นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะขึ้นไม่ดังนี่ครับ เบิ่งเอานี่ ไปครับพี่น้อง ขึ้นไปนั่งเทิงกันครับ มาพี่น้องขึ้นมาฮอดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นสภาพไม้เฮานะครับหมองเฮานั่งกันเลย นี่ครับเครือไม้ เฮาก็นั่งอยู่ต่ำๆนี่แหละพี่น้อง แถวนี้นะครับขึ้นมาบ่ไกลบ่สูง ผมขึ้นมาเห็นปลาสวบอยู่ทางพุ่นนะครับผมอยู่ฝั่งพุ่นผม ขวากลับอยู่น้ำเป็นคืนเป็นคืนมันจะเป็นปลายังครับ บ่แน่อาจจะเป็นคอกปลาโดนะครับอาจจะตัวใหญ่แน่แล้วครับเสียงสวบแห้งอยู่ เดี๋ยวผมจะนั่งจอบเบิ่งแถวนี้แหล้วครับพี่น้องจะเข้าปลาทามีปลาโดปลาหยังหลุดเข้ามาแถวนี้ครับ มาครับมาลุ้นไปนำกันนะครับพี่น้อง อ๋อลืมไปครับ มื้อนี้ก็มาครับ pcp คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาลมมามื้อนี้ก็ประมาณพันเก้าครับ พันเก้าร้อยพี่ใด ไปครับพี่น้องมาลุ้นไปนำกันนะครับมื้อนี้สิมานบ่ครับผม ปลานิลมาแล้วครับพี่น้อง ถือป่ะ เห็นแรงนะครับพี่น้องถือกี่เด้อ เห็นแรงครับเห็นแรงครับ มาถือเราไปบ้าง โอ้ตรงเพื่อหลายเติบเลยครับพี่น้อง เห็นไหม เนี่ยถือกินอยู่พี่น้อง เพื่อหลายเติบครับถือ หกเรื่องเลยผมว่าจะลงไปปลดเอาแล้วครับ ไปอยู่บนเล็กพี่น้องลงไปเอาครับ ไปไปเอาปลากันครับ โอ้น้ำก็ไหลครับ โตไข่เติบไปด้วยครับพี่น้อง โอ้เกือบบ่ถือครับ เกือบหลอด เพื่อเพื่อหลายแห้ง เกือบบ่ถือ เขาไต่ท้องเลยครับเพื่ออะไร เอ๊ะ ใส่ประมาณ ห้าหกขีดครับพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่ มาแล้วครับพี่น้องเลย ได้ปลานิลตัวหนึ่งแล้วครับ ไปไปลุยกันต่อครับ เงียบเลยครับพี่น้องหลังจากที่ยิงปลานิลตอนนั้นไปแต่ว่าก็เห็นเขามาอยู่เด้ครับ ตัวงามเติบอยู่ เขามาสองเทียแล้วครับแต่ว่ายิงบ่ทัน ผมได้ยินเสียงปลามันสวบอยู่ ข้างในเห็นไหมครับ สวบดูไหมครับ ผมว่าผมสิย่างไปเบิ่งจะข้าวพี่น้อง ประทาฝูงปลานิลมันอยู่หันนะ ตัวอยู่นี่ก็เห็นเขามาอยู่ครับเขามาเทียสองเทียอยู่แต่ยิงบ่ทันตัวงามอยู่เลยครับหมองเก้านี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเบิ่งใหม่ครับผมว่าสิย่างเบิ่งทางมุนจะข้าวกันครับ ไปเดี๋ยวเบิ่งทางพุ่นกันครับพี่น้อง ทางพี่ ปลากระสูบพี่น้องเป็นฝูงเลย ตัวสามสี่นิ้วนี่นะครับ โอ้เมืองพ้นนี่พี่น้อง เป็นได้ขึ้นไปนั่งดีครับ <laughs> มีแง่งนี่พร้อมแง่งนี่ให้ให้จอบพร้อมครับพี่น้อง สองฝั่งเลยมองไอ้เฮาแนมไหมครับ มองอยู่เลยครับ ไปไปเดี๋ยวขึ้นไปเบื้องนี้จะเข้าครับพี่น้อง มี มีห้อยคนยางขึ้นอยู่ด้วยครับ ขึ้นได้ครับขึ้นได้ โอ้เพิ่งสภาพไม้เลยครับพี่น้อง มองนั่งจอบห้อง นี่เห็นเบิ้ง แห้งนี่จะเข้าแล้วปลาปลานิ่นเข้ามาครับ ยิ่งถือกับเจียวขึ้นได้บ่แล้วโอ้ปลาสูตัวนี้ไหม อ๋อตัวใหญ่เลยป่ะ ไปพุ่นครับ มามาครับพี่น้องแล้วจอบนี่จะเข้าครับ สูตรครับพี่น้องถูกใหญ่เลย มีลองสัตว์นะครับ สัตว์ที่กิน ถือป่ะครับ โอ้ถือกินด้วยครับ ถือเยอะถือเยอะ ถือกินเยอะพี่น้อง <laughs> โอ้ตัวใหญ่ครับ ถือเยอะถือเยอะ เป็นไฟมันเลยครับสูตร เป็นฝูงเลยครับ พี่พี่น้อง เออประสูบไหม ดีครับเบิ้งใส่ปลากระสูบครับพี่น้อง สีหาขีด แต่การนี้ครับขนาดเปรี้ยวหลายได้ครับนี่ เกือบขามหัวครับพี่น้อง อืมมาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง นี่ โอ้เบิ่งใส่เลยครับใส่กับฝ่ามือเลยครับ ไปได้พี่น้อง <laughs> ไม่ธรรมดาเลยครับ กระสูบตัวนี้ ในการนี้ครับ ไปไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับพี่น้อง ไปลงดอกพี่น้องฮ้อนบ่ไหว ยังเราหาฝูงปลานิ่นนะครับแต่ถ้าพอมันขึ้นปากก็ยังก็เจ้าบา เดี๋ยวสีย่างไปข้างหน้าหมดครับ ย่างไปเรื่อย ถ้าพอฝูงมันพี่น้อง ไปครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนี้จะเข้าครับ อยู่เรื่องนี้บ่ไหว ฮ้อนครับ บ่ฮ้อนไปแต่ว่าแต่อยาก อยากไปย่างรอหาฝูงปลานิ่นก่อนครับ ก็พออยู่ได้อยู่มีห้องมาอยู่อยู่ฟังนี่ครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวย่างรอหาเบิ่งฝูงปลานิ่นทางนี้จะเข้าครับสามคำ นี่ครับพี่น้อง นี่เลย นี่เลย ถือเยอะครับ ถือเยอะครับ ขับเป็นวันแรก เห็นว่าพี่น้อง เขาเป้าเป๊ะ ตัวใครอยู่ครับตัวใครอยู่ ดึงมันมาเลย <laughs> อยู่ไกล อยู่ไกลยังเนาะ ได้กันมาเลย โอ้ไกลเลยบางสิบกว่าเมตรสิบห้าเมตร ประมาณสิบสิบห้าเมตรนะพี่น้อง เบิ่งใส่กันครับ กระเป๋าเป๊ะๆ นี่พี่น้อง สี่ห้าขีดครับตัวนี้ ใหญ่กว่าฝ่ามืออยู่เลยครับ แต้มที่สามครับพี่น้องโอ้เรามองยิ่งกันเลย ข้างล่างกูนะครับไกลเตือว่าสิบห้าเมตรได้ยี่ดอกคิดว่า ไม้เข้ากับพี่ครับขึ้นมาบักสูง เรียบย่างมาทางก้อนหินครับ สภาพไม้ก็งามเลยครับพี่น้อง จังหวะย่างมากกับพ่อขอมันพอดีขออยู่ข้างฝั่งเลยพอดีครับเลยสัตว์ ไปไปครับพี่น้องเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่ห้าโมงแล้วครับแม่งขี้หน้ากันไล่ <laughs> ปวดโพ่เลยเนี่ย โอ้ยมันห่วยครับ ผมว่าสิพากลับไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพาย่างกลับครับไปหา ละไม้เก่าห้องหมดแล้วครับ ไม้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ้งไม้ครับสภาพไม้ของห้องยางมาของสุดนี่เนาะ นี่ครับ สภาพไม้เขากับมอง ยิ่งมาหันแล้วครับแต่งามอยู่ครับพี่น้อง กุละย่าไปหอดผุนเลย เป็นตะปลาเขาดีครับเดี๋ยวไว้มือหลัง สิมานั่งผีตะเสาเลยครับผมกระทาพอพุงปลานิ่นเขามาครับ มื้อนี้กติผ้าผุนแล้วครับย่างกลับไปหา ปลานิ่นตัวแรกครับหมดแล้วพี่น้องมาอยู่ครับมื้อนี้ ได้สามตัวอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งปลากันนะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง นี่ก็ว่าสิพากลับแล้วครับย่างมาหอนไม้เอาแล้วครับไม้ไม้แรกเข้าแล้วครับของเขาขึ้น สุดผลงานมื้อนี้ก็ได้สามตัวพี่น้องได้ปลานิ่นสองตัวปลากระสูบตัวหนึ่ง มานี่ครับพี่ตีพี่เฮา ได้การครับยิ่งไก่ก็ได้กินอยู่ปลานิ่นก็ได้ <laughs> เขาเป่าอยู่ครับ ไปเดี๋ยวเบิ่งปลาครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานเฮาแล้วครับปลานิลใส่ประมาณสี่ห้าขีด สองตัว งาน pcp เฮา เนี่ยใส่ปลากับบ่มีหรอกครับ สายพีอีนี่แหละห้อยรถ โอ้สุดยอดจริงครับนี่มานอยู่มานอยู่ ไปครับพี่น้องมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ คลิปหน้าไปทางใดก็จังว่ากันใหม่นะครับผม ไปแล้วครับ